ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะมาดูนะครับ ระบบนะของสปริงนะครับที่มันมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่พวกเรามักจะเข้าใจผิดกันนะฮะ นะครับเกี่ยวข้องกับระบบของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งว่า ในบางสมการเนี่ยทำไมมันสอดคล้องกับการระบบของการเคลื่อนที่สปริงในแนวระดับนะครับ ก็จะเอามาให้ดูกันว่าแนวทางของความคิดนะครับแนวแนวทางของความคิดเนี่ยมันสอดคล้องกันอย่างไรนะครับแล้วก็จะมาแก้ไขโจทย์กันว่า ความสอดคล้องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ก็ เรามาดูตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นสปริงในแนวดิ่ง คืองี้ครับ นะครับในตอนเริ่มต้นของเราตัวนี้นะครับสมมติว่าถ้าพี่เอามวลก้อนหนึ่งนะครับมาแขวนก่อนนะครับสมมติว่าความยาวธรรมชาติมันคือ L นะครับสปริงมันก็จะยื่นออกเป็น L บวกด้วยตัว เดลต้า L นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแรงดึงกลับในสปริงก็คือจะเป็น K คูณด้วย เดลต้า L นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ ต่อมาคืองี้ครับถ้าเราออกแรงภายนอกดึงสปริงออกมาให้ยืดเป็นให้ยืดออกเป็น Z นะครับ นะครับสปริงนะครับแรงดึงกลับในสปริงก็จะมีขนาดเท่ากับ K คูณด้วย เดลต้า L บวกด้วยบวกด้วยค่า เค แซด นั่นเองนะครับปัญหาต่อมาคือว่าถ้าเราทำการปลดปล่อยแรงภายนอกตรงนี้ออกไปนะฮะ ก็ปัญหาเกิดขึ้นมาว่า นะฮะ ไอตัวสปริงของเราตัวนี้นะครับจะมีการสั่นนะฮะด้วยการขจัดสูงสุดเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเรารู้อย่างหนึ่งก็คงจะเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกรูปแบบหนึ่งนะครับ ว่าไอ้สปริงของเราตัวนี้จะมีการสั่นขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะมีการนะครับดีดตัวกลับมานะครับ สมการการเคลื่อนที่เป็นยังไงจะสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับไหมนะครับสมการพลังงานเป็นยังไงหรือพลังงานศักย์พลังงานจลน์แต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไรนะครับ ก็เราจะมาลองวิเคราะห์นะครับปัญหานี้กันนะครับโดยใช้ นะครับทฤษฎีสองทฤษฎีทฤษฎีแรกก็คงจะเป็นใช้ทฤษฎีในเรื่องของพลังงานนะครับอันที่สองก็คือจะใช้ทฤษฎีของกลศาสตร์นิวตันนะครับเพื่อจะสร้างสมการการเคลื่อนที่นะครับ ของระบบนี้นะครับ ว่ามันมีว่าหน้าตาเป็นยังไงเพื่อจะวิเคราะห์นะครับ หาปริมาณฟิสิกส์ตัวอื่นกันนะครับว่ามันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเราจะมา ดูนะครับอันแรกก่อนก็คงจะเป็นในส่วนของ การหาแอมพลิจูดนะครับของการสั่นโดยใช้วิธีพลังงานนะครับ โดยในตอนแรกนะครับเราแขวนสปริงนะครับแล้วก็ให้สปริงนี้อยู่ในสมดุลก่อนนะครับโดยที่สปริงยืดออกมาเป็นตัวเดลต้า L นะครับโดยที่แรงดึงกลับในสปริงก็คือเป็น K คูณด้วยเดลต้า X แล้วเราก็จะกำหนดที่ณตำแหน่งที่มันอยู่ในสมดุลให้มีพลังงานศักย์เนื่องจากสนามโน้มถ่วงมีค่าเป็นศูนย์นะครับ นะครับเสร็จแล้วนะเราลองมานะครับ หาพจน์ของ เดลต้า L ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเพื่อจะเอาไปใช้งานกันนะครับในอนาคตนะครับในการพิสูจน์นั่นเองนะครับโดยจากสมการคือ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์นะครับก็คือ เอ็ม จี จะเท่ากับ K คูณด้วย เดลต้า L นะครับหรือเราจะได้สมการ เดลต้า L เท่ากับ เอ็ม จี ส่วน K นะครับ แล้วเราก็จะสามารถหาพลังงานรวมในระบบนะโดยจะได้ว่าเป็น นะครับที่ตำแหน่งตัวนี้นะครับที่ตำแหน่งสมดุลก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง K นะครับคูณด้วยเดลต้า L กำลังสองนั่นเองนะครับเพราะว่าเรากำหนดตำแหน่งนี้ให้มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับต่อมาคืองี้ครับเราทำการดึงสปริงนะเราทำเอาแรงภายนอกดึงสปริงไปแล้วทำการปลดปล่อยสปริงออก ปัญหาถัดมานะครับว่าสปริงเนี่ยมันจะสั่นนะครับขึ้นไปสั่นถึงตำแหน่งนะครับการขจัดสูงสุดเป็นเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็เราจะมาลองวิเคราะห์นะครับโดยใช้วิธีพลังงานกันนะครับโดยอย่างนี้ครับ ตอนที่เราปลดปล่อยแรงภายนอกไปแล้วนะครับสมมุติว่าสปริงเนี่ยนะครับมัน กระเด้งนะครับขึ้นมาถึงที่ตำแหน่ง C โดยที่ตำแหน่ง C เนี่ยนะครับอยู่สูงนะครับจากตำแหน่งที่เราออกแรงดึงเมื่อกี้นี้ขึ้นมา A หน่วยนะครับขึ้นมา A หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือว่า ถ้าเรานะครับคือในระบบนี้นะครับก็คือมันไม่มีแรงที่ไม่อนุรักษ์เนี่ยนะครับมากระทำแสดงว่าผลรวมพลังงานที่ตำแหน่ง A กับผลรวมพลังงานที่ตำแหน่ง C นะครับคือผลรวมพลังงานกลทั้งสองตำแหน่งเนี่ยนะครับมีขนาดที่เท่ากันนะครับและเราจะกำหนดที่ตำแหน่ง A ของเราตัวนี้เป็นตำแหน่งที่มีพลังงานศักย์โน้มโน้มถ่วงมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับและที่ตำแหน่ง C ของเราคือจะเป็นตำแหน่งที่มันขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดนะครับเราต้องกำหนดเงื่อนไขว่าณตำแหน่งของการขจัดสูงสุดเนี่ยนะฮะจะมีพลังงานจลน์มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเราจะสร้างพลังงานในแต่ละตำแหน่งนะครับแล้วก็จับมาเท่ากันนะครับโดยที่ตำแหน่ง A ตัวนี้นะฮะก็คือ มีระยะยืดจากสมดุลนะครับก็คือต้องเป็นเดลต้า L บวก Z นะครับเดลต้า L นะครับแล้วก็บวกด้วยค่า Z นั่นเองนะครับบวกด้วยค่า Z ออกมานั่นเองนะครับ ยกกำลังสองตัวนี้ก็คือจะเป็นพลังงานพลังงานศักย์นะครับอัตโนทีเป็นผลรวมพลังงานที่ตำแหน่ง A ถ้าเราทำการกระจายพจน์มาก็คงต้องใช้พจน์ของกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้อย่างรูปตรงนี้นะครับเราจะมาดูพลังงานที่ตำแหน่ง C กันบ้าง พลังงานที่ตำแหน่ง C อันที่หนึ่งนะครับก็คือจะมีนะครับระยะที่ตำแหน่ง C ที่ตำแหน่ง C เราเนี่ยนะครับระยะยืดจากสมดุลนะครับคือเป็นเดลต้า L นะครับลบด้วย A นะครับเดลต้า L นะครับลบด้วย A นะครับ แล้วก็จะที่ตำแหน่ง C เรานะครับอยู่สูงจากตำแหน่ง A ก็คือเป็น Z บวก A นะครับเพราะนั่นคือพลังงานศักย์นะครับเนื่องจากสนามโน้มถ่วงก็คือจะเป็น เอ็ม จี คูณด้วย Z บวก A นะครับเราลองกระจายพจน์ของนะครับ พลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง C มานะครับ เราก็จะได้ดังรูปตัวนี้นะครับซึ่งสมการค่อนข้างจะยืดยาวตัวนี้จะเป็นวิธีการทำตรงๆนะครับ นะครับจากเงื่อนไขของพลังงานนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะยืดยาวพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วเรากระจายพจน์ออกมาแล้วลองจับพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็คือคงต้องเท่ากับนะครับสมการที่สองคือพลังงานรวมณตำแหน่ง C นั่นเองนะครับ อันนี้เขียนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จับมาเท่ากันข้อสังเกตเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนสอง k เดลต้า L กำลังสองทั้งสองพจน์ก็จะตัดกันนั่นเองนะครับรูปลักษณ์ของสมการเราก็เลยเหลือแค่นะครับ k เดลต้า L Z บวกเศษหนึ่งส่วนสอง k Z กำลังสองเท่ากับลบ k เดลต้า L A นะครับบวกเศษหนึ่งส่วนสอง k A กำลังสองบวกด้วย mgz แล้วก็บวกด้วย mga นั่นเองนะครับ เราจะลองแทนค่านะฮะเราจะลองแทนค่าตัวนี้นะครับเดลต้า L ที่เราหาเก็บไว้แล้วคือจะเป็น mg ส่วน k แทนค่าเข้าไปทั้งสองตัว นะครับแทนค่าเข้าไปทั้งสองตัวสิ่งที่มันได้ออกมาคืออย่างนี้ครับตัวนี้เป็นพจน์ของ mgz ลบ mga เห็นไหมว่า mgz กับ mgz ฝั่งนี้ก็จะตัดกันลบ mga กับ mga ฝั่งนี้ก็จะตัดกันมันก็จะเหลือสมการง่ายๆว่านะครับเศษหนึ่งส่วนสอง kz กำลังสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ka กำลังสองสิ่งเป็นผลของการพิสูจน์มาว่านะครับแอมพลิจูดหรือตอนที่มันสั่นขึ้นไปจากระยะ Z เดิมเนี่ยมันก็จะสั่นเข้าไปอีก Z นั่นเองนะครับแสดงว่ามันจะมีการอัดตัวในสปริงเข้าไปนะครับ Z นั่นเองนะครับแสดงว่าในข้อนี้แอมพลิจูดของการเคลื่อนที่ก็จะมีขนาดเท่ากับ Z ความหมายคือสปริงก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงนะครับด้วยแอมพลิจูดเท่ากับ Z นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เดลต้า L ในตอนแรกก็ไม่มีผลอะไรนะครับต่อระบบของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นผลของการพิสูจน์ออกมานะฮะ เราก็ได้ข้อสรุปอันแรกว่าแอมพลิจูดของการเคลื่อนที่จะมีค่าเท่ากับ Z นั่นเองนะครับถ้าเราดึงออกมา Z มันก็จะดันอ่ามันก็จะมีการสั่นนะครับด้วยแอมพลิจูดคือ Z ดึงออกมา สิบ เซนก็เป็น สิบ เซน ยี่สิบ เซนก็การสั่นก็อยู่อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นผลของการพิสูจน์อันที่หนึ่งนะฮะต่อมานะครับเราจะมาลองดูกันนะครับว่าพลังงานจลน์สูงสุดหรืออัตราเร็วสูงสุดนะเป็นอย่างไรนะครับ ณตำแหน่งที่มีนะครับพลังงานจลน์สูงสุดก็คือจะเป็นตำแหน่งที่มีการกระจัดเท่ากับ Z คือตำแหน่งตรงนี้นั่นเองนะครับก่อนที่มันจะอัดตัวเข้าไปนะครับจะอัดตัวเข้าไป Z นั่นเองนะครับเราก็คงต้องมาทำการเปรียบเทียบผลรวมพลังงาน นะครับที่ตำแหน่ง A กับผลรวมพลังงานที่ตำแหน่ง B นะครับโดยที่เหมือนเดิมว่าให้ตำแหน่ง A เนี่ยนะครับมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะ นะครับที่ตำแหน่ง A กระจายพจน์มาเหมือนกันนะครับที่ตำแหน่ง B นะครับที่ตำแหน่ง B พลังงานศักย์ในสปริงนะครับก็คือจะเป็นเศษ หนึ่งส่วนสอง K delta L เพราะว่ามันยืดนะครับ นะครับมันสปริงเนี่ยยืดจากความยาวเดิมคือ delta L บวกด้วย เอ็ม จี แซด ที่ตำแหน่ง B เนี่ยนะครับอยู่สูงจากตำแหน่ง A มา Z แล้วก็จะบวกพจน์ของพลังงานจลน์นั่นเองนะครับเราก็จับสองสมการนี้มาเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง K delta L กำลังสองก็จะตัดกันนะครับก็จะเหลือเป็น K delta L Z นะครับ บวกด้วยพจน์ตรงนี้นะครับก็แทนค่า K และ delta L นะครับเป็น เอ็ม จี ส่วน K เข้าไปนะครับสิ่งที่มันได้มานะครับเราก็เห็นได้ว่า เอ็ม จี แซด กับ เอ็ม จี แซด ก็จะตัดกันก็ได้พจน์ออกมาว่า เศษหนึ่งส่วนสอง เค แซด กำลังสองจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เราก็จะสามารถหาอัตราเร็วที่ตำแหน่ง B ซึ่งเป็นอัตราเร็วสูงสุดนะครับของการเคลื่อนที่นะครับของระบบนี้นะครับคือเป็น Z square root K ส่วน M เห็นว่าถ้าเราทำถ้าเราเคยคุ้นเคยกับการเคลื่อนที่นะครับ ในแนวระดับนะครับสมการเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับซึ่งเราจะมาสรุปตอนสุดท้ายนะครับ แต่อย่างนั้นเลยนะครับเราจะมาลองดูว่าสมการพลังงานที่ตำแหน่งใดๆสมมติตำแหน่ง B ของเราตัวเนี้ยนะครับ นะครับอยู่สูงจากตำแหน่ง A มา A นะครับอยู่สูงจากตำแหน่ง A มา A ให้มัน มีการเคลื่อนที่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเราจะมาดูว่าผลรวมพลังงานณตำแหน่งใดๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในตอนอื่นนะครับก่อนแรกก็เหมือนเดิมครับก็คือเราต้องหาผลรวมพลังงานที่ตำแหน่ง A สมการตัวเดิม ผลรวมพลังงานที่ตำแหน่งนะครับ B นะครับซึ่งให้มันนะครับเคลื่อนที่มานิดหน่อยเนี่ยนะครับ ระยะยืดจากสมดุลนะครับก็คือต้องเป็น K นะครับก็บวก Z ลบ A นะครับแล้วก็พลังงานศักย์ เนื่องจากสนามโน้มถ่วงที่ตำแหน่ง A ก็คือต้องเป็น เอ็ม จี เอ นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้สมการตัวนี้ออกมานะครับ เห็นว่าระยะยืดจากสมดุลคือเป็น delta L บวก Z ลบ A นะครับให้มันยืดออกมานิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นบวกด้วย เอ็ม จี เอ บวกด้วย เศษสอง เอ็ม วี บี กำลังสองนั่นเองนะครับ เราทำการกระจายตัวนี้จะวุ่นวายพอสมควรนะครับก็ขอให้เรา ลองกระจายดูแล้วลองดูว่าค่ามันจะเท่ากันไหมนะครับโดยใช้ นะครับกำลังสองสมบูรณ์จะได้พจน์นี้ออกมานะครับเศษหนึ่งสอง เค แซด เดลต้า L กำลังสองเศษหนึ่งสอง K A กำลังสอง K เดลต้า L Z ลบ K เดลต้า A ลบ เค แซด บวกด้วย เอ็ม จี เอ แล้วก็บวกเศษหนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับเราสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาเท่ากันแล้วค่อยๆตัดพจน์มันไปนะครับ นะนะครับค่อยๆตัดพจน์ไปเมื่อกี้นี้นะครับขอย้อนกลับนิดหนึ่งนะครับจะเห็นไว้ว่านะครับที่ A ที่ B เนี่ยเศษหนึ่งส่วนสอง K delta L ตัวนี้จะตัดกันเศษ K delta L Z ตัวนี้ก็จะตัดกันเศษหนึ่งส่วนสอง K Z กำลังสองตัวนี้ก็จะตัดกันนะครับมันก็จะเหลือสมการที่ง่ายเกิดขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็แทนค่า delta L เป็น mg ส่วน K ไปฝั่งนี้มันตัดกันหมดนะครับเป็นศูนย์นะนะครับเราแทน delta L นะครับ mg ส่วน K เข้าไปในตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถตัดกับ เอ็ม จี เอ ไปได้นะครับนะครับ ก็สิ่งที่มันจะออกมานะครับ เอ็ม จี เอ กับ เอ็ม จี เอ ตัวนี้ตัดกันได้นะครับสมการมันก็คือว่าจะได้สมการ ออกมาสมการหนึ่งก็คือเป็น K คูณด้วย แซด เอ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองคำถามว่าพี่ทำพจน์นี้มาทำไมล่ะนะครับ เราสร้างสมการพลังงานณตำแหน่งใดๆเพื่อจะให้ดูตัวนี้นะครับว่ามันมีความสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับอย่างไรเราจะมาดูการเคลื่อนที่ในแนวระดับกันสักครั้งหนึ่งนะครับโดยสมมุติว่า สปริงเราดึงออกไป Z นะครับตัวนี้ไม่มีพจน์ของน้ำหนักออกมาเลยนะครับเพราะว่าเราให้ตำแหน่ง x ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตำแหน่งที่พลังงานศักย์เป็นศูนย์พลังงานศักย์เราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้มันสมมติว่าในตอนนี้ให้เราให้ตัวนี้นะครับให้มันเคลื่อนที่มาสักนิดหน่อยเป็น A นะครับแล้วก็ระยะยืดจากสมดุลก็คือคงจะเป็น Z เท่ากับอ่า Z ลบ A นั่นเองนะครับ พลังงานที่ตำแหน่ง A เท่ากับพลังงานที่ตำแหน่ง A พลังงานที่ตำแหน่ง A ก็จะมีพลังงานศักย์ ในสปริงนะครับสูงสุดเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เค แซด กำลังสองนะครับพลังงานที่ตำแหน่ง B ก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เค แซด ลบ A กำลังสองบวกเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับ จะได้สมการถ้าเราดูจากเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นสมการหน้าตาเหมือนกันเลย นะครับก็คือจะเป็น เค แซด เอ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับก็จะเป็นบทสรุปที่สำคัญนะครับว่าการเคลื่อนที่สปริงในแนวระดับกับการเคลื่อนที่นะครับ สปริงในแนวดิ่งนะครับ ก็นะครับจะมีหน้าตาของสมการในการพิจารณาของ นะครับในการในการพิจารณานะครับ การเคลื่อนที่เนี่ยคล้ายๆกับก็คือมันจะสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับนั่นเองนะครับคือถ้าในแนวระดับถ้าเราดึงออกไป Z สปริงจะมีการ นะครับ ยืดเข้ายืดออกหรือแอมพลิจูดของการสั่นเท่ากับ Z นะครับในแนวดิ่งก็เหมือนกันนะครับสปริงก็จะมีการสั่นนะครับในแนวในแนวเท่ากับ Z เพราะนั่นคือเราจะสามารถนะครับคำนวณได้ให้คิดเสมือนว่าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับได้เลยมันจะง่ายต่อการพิจารณามากเมื่อกี้นี้เราทำให้ดูนะครับว่าความวุ่นวายมันเป็นยังไงนะครับสมการมันมีหลายพจน์มากเพราะนั่นคือตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อสรุปที่สำคัญว่าผลของสปริงที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะให้ผลเหมือนกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับหรือแนวราบของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญก็จะทำให้เราคำนวณได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับคือจะเป็นวิธีของงานพลังงานนะครับที่เราเอามา บอกกันนะครับก็คงจะหายสงสัยกันนะครับว่าทำไมนะครับผลของการคำนวณเนี่ยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งหรือจะเป็นการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงนะครับก็ขอให้เราคิดเสมือนว่าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับผลของสมการจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับเราก็จะสามารถคำนวณได้มากได้เร็วมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราจะคำนวณตรงๆก็ต้องทำตามวิธีขั้นต้นที่บอกมาเมื่อกี้นี้ซึ่งก็จะวุ่นวายพอสมควรนะครับ แต่อย่างนั้นเลยนะครับก็คือนะเราต้องมาดูอีกแนวความคิดแนวความคิดอีกแนวความคิดหนึ่งซึ่งจะให้ผลของมันเนี่ยนะครับสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับโดยใช้วิธีของกลศาสตร์นิวตันเพื่อสร้างสมการของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ โอเค นะครับโดยที่เราจะใช้กลศาสตร์นิวตันนะครับในการในการสร้างสมการการเคลื่อนที่นะครับโดยที่เงื่อนไขแรกนะก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนี่คือรูปแบบเดิมนะครับเราดึงออกมาด้วยแรงภายนอก นะครับเราทำการปลดปล่อยแรงภายนอกไปนะครับโดยที่นะครับมาดูเงื่อนไขแรกก่อนนะครับก็คือซิกมา fy เท่ากับศูนย์นะครับ mg เท่ากับ k delta L นี่ก็คือจะเป็นสมการเบื้องต้นนะครับในตอนที่เราแขวนเราให้มวลมาหยุดนิ่งนะครับต่อมาเราทำการรบกวนสมดุลดึงออกมาเป็นระยะทางเป็นตัว พี่ใช้เป็นตัวตัว x นะตัว x ตัว z ก็คล้ายๆกันนะครับตัวนี้คือจะมีแรงพยายามแรงดึงกลับในสปริงคือเป็น k delta L บวกด้วย ky ตัวนี้คือเราจะกำหนดทิศทางของ R การขจัดของนะทิศทางลงมีค่าเป็นบวกนะครับดูหัวลูกศรดีๆนะครับ โอเค <coughs> นะครับ อ่ะตัวนี้แก้นิดหนึ่งนะครับต้องเป็น k kx อ่า kx นะครับ นะครับตรงนี้ โอเคครับเพราะคือว่าจากสมการนะครับเงื่อนไขกฎของนิวตันนะครับก็คือซิกมา f เท่ากับ ma ตอนนี้ก็คือเราจะใช้เงื่อนไขเป็น x double dot นะครับก็คือความหมายมันคือเป็นความเร่งตามแนวแกน x สมมติว่าพี่สมมติแนวตัวนี้นะครับให้เป็นการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x นะครับ มันคือณตำแหน่งการขจัดที่ x ใดๆเราจะสร้างสมการได้ว่านะครับแรงดึงกลับในสปริงก็คงต้องติดลบเพราะว่าเราสมมุตินะครับทิศทางการขจัดลงมาเนี่ยนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับเป็น k delta L ลบด้วย kx นะครับตัวนี้แก้เป็น x นะครับบวกด้วย mg เท่ากับ m คูณด้วย x double dot นะครับเราแทน mg เท่ากับ k delta x พจน์ของ k delta x กับ mg ตัวนี้ก็จะตัดกันเห็นไหมว่าพจน์ของในตอนแรกนะครับมันจะไม่มีผลต่อสมการการเคลื่อนที่สมการการเคลื่อนที่ของเราตัวนี้นะครับมันก็จะสอดคล้องกับการเคลื่อนที่นะครับในแนวระดับเห็นว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับสมการหน้าตาเหมือนกันเลยแสดงว่าผลของมันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแอมพลิจูดหรือพลังงานหรือความเร็วความเร่งผลมันก็จะเหมือนกันนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่าเราดึงระยะ x ออกมาเท่าไหร่นะครับตัวนี้คือสมการของมันก็จะอยู่ในรูปของตัวนี้นะครับเป็น m คูณด้วย x double dot นะครับบวกด้วย kx นะฮะ เราสามารถจัดสมการตัวนี้นะครับออกมาตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นสมการการเคลื่อนที่จะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ อันดับสองนะฮะซึ่งเราก็ต้องมีความรู้ทางด้านแคลคูลัสนะครับในการแก้ไขสมการเชิงอนุพันธ์ซึ่ง สำหรับนิสิตนะวิศวะนะครับก็เราก็จะไปเจอกันนะครับในตอน เรียนสมการเชิงอนุพันธ์น่าจะเป็นตอนเทอมสองนะครับแล้วก็จะเป็นปีสองเทอมหนึ่งนะครับที่เราจะไป ใช้งานกันนะครับ นะครับทั้งสมการไอการแก้ระบบของสมการเชิงอนุพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่เราจะไปวิเคราะห์นะครับในการออกแบบหรืออะไรแล้วแต่นะครับในการเรียนระดับสูงถัดไปนะครับซึ่งผลของการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะครับคือจะเป็นการเคลื่อนที่แบบสั่น นะครับซึ่งผลของการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ขอให้เรานะครับรู้ไว้เลยนะฮะรู้ไว้เลยนะครับว่าผลของการวิเคราะห์ไอ้ตัวถ้าเราจัดรูปตัวนี้ออกมาได้เนี่ยนะครับไอ้สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x ตัวนี้ก็คือจะเป็นโอเมก้านะครับก็คือจะเป็นโอเมก้าตัวนี้คือจะเป็นไอ้ตัวนี้เป็น square root นะเป็น square root ของโอเมก้าหรือจะเป็นโอเมก้ากำลังสอง นะครับเป็นผลของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ออกมานะครับ เราจะได้สมการการเคลื่อนที่อยู่ในรูปของตัวนี้ครับ x เท่ากับ a sin นะครับ square root k ส่วน mt บวกด้วยมุมฟีนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นผลของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์มาเนี่ย นะครับ โดยที่ถ้าเรามาดูเงื่อนไขเบื้องต้นเพื่อจะดูว่า การขจัดสูงสุดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับการขจัดสูงสุดหรือ amplitude ของการเคลื่อนที่เป็นเท่าไหร่โดยที่เงื่อนไขเบื้องต้นให้ x เท่ากับ z นะในตอนที่เราดึงออกมานะครับมันคือสิ่งที่เราได้มาเนี่ยนะครับก็คือเราให้มุมเริ่มต้นมีค่าเป็นศูนย์นะครับเวลาเริ่มต้น t เป็นศูนย์เนี่ยนะครับเราจะได้สมการว่านะครับ amplitude ของการเคลื่อนที่ก็คือจะเท่ากับ z นะครับมันคือว่าในการใช้กลศาสตร์นิวตันเนี่ยนะครับมันก็จะดูได้ง่ายกว่านะครับเห็นไหมผลของการพิสูจน์ก็จะได้มาเท่ากันว่าถ้าเราดึงออกมา z นะครับ amplitude ของการเคลื่อนที่ก็จะเท่ากับ z นั่นเอง นะครับก็ก็ก็จะง่ายกว่านะครับที่เราใช้สมการงานพลังงานเมื่อกี้นี้นะครับมันคือว่าถ้าเราหาอนุพันธ์ของความเร็วนะครับอนุทิหาอนุพันธ์ของการขจัดก็จะได้เป็นความเร็วดังรูปตัวนี้จะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับก็ก็ไม่มีอะไรมันสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับแล้วแสดงว่าผลของทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็จะได้ผลอันเดียวกันนะครับไม่ว่าความเร็วหรือความเร่งนะครับไม่ว่าความเร็วหรือความเร่งก็จะได้ผลอันเดียวกันนะครับถ้าเราเรามาดูสมการพลังงานนะครับของมวลที่ติดสปริงนะครับโดยที่ v นะครับอยู่ในรูปของโอเมก้า a cos โอเมก้า t บวกด้วยมุมฟีนะครับ v กำลังสองก็อยู่ในพจน์นี้นะครับก็คือเราถ้าเราเอา a กำลังสองคูณเข้าไปนะครับ นะครับตัวนี้คือ a กำลังสอง sin กำลังสองโอเมก้า t บวกมุมฟีก็คือจะเป็นการขจัดณตำแหน่งใดๆแสดงว่าเราจะได้สมการความเร็วนะครับซึ่งจะเป็น นะครับสมการความเร็วณตำแหน่งใดๆว่านะครับ v กำลังสองเท่ากับโอเมก้ากำลังสองนะครับ a กำลังสองลบด้วย x กำลังสองหรือเราจะได้พลังงานจลน์ณตำแหน่งใดๆนะครับเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองหรือเศษหนึ่งส่วนสองโอเมก้าแอมพลิจูดกำลังสองลบด้วย x กำลังสองนั่นเองนะครับนี่คือจะเป็นพลังงานจลน์ณตำแหน่งใดๆแล้วก็พลังงานศักย์ณตำแหน่งใดๆก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง m อ่าโทษที kx กำลังสองนะครับหรือเราจะสามารถแทนค่า k นะเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าเป็น เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้สมการที่มันสอดคล้องเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นคือว่าถ้าเรามาลองดูพลังผลรวมพลังงานทั้งพลังงานศักย์พลังงานจลน์โดยที่เอาพลังงานศักย์และพลังงานจลน์มารวมกันเนี่ยนะครับ พลังงานผลรวมพลังงานก็คือจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราดึงมาเท่าไหร่ตัวนั้นนะครับก็คือจะเป็นพลังงานผลรวมพลังงานในระบบ ก็จะเท่ากับเท่านั้น นะครับเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่นะครับในแนวดิ่ง สมผลของสมการก็จะเป็นสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ในแนวระดับเพราะนั่นคือก็เป็นข้อสรุปที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงหรือการเคลื่อนที่ในแนวระดับถ้าไม่มีนะครับพวกแรงเสียดทานมากระทำเนี่ยนะครับผลของการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับก็จะมีผลของการเคลื่อนที่สมการการเคลื่อนที่หรือแนวการวิเคราะห์ของการ วิเคราะห์ปริมาณต่างๆของฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นความเร็วพลังงานหรือความเร่งให้เราคิดเสมือนว่าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับก็จะเป็น นะครับวิธีแนวความคิดที่ง่ายที่สุดนะนะครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นผลประโยชน์แก่พวกเรานะครับ ในการสอบกลางภาคนะครับที่จะถึงถึงกันนะครับสำหรับ น้องๆนะครับวันนี้ก็ขอพอก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ